มื้อนี้มาเบิ่ง M75 ต่อครับผม 75มาไถผาน6ครับ สิปลูกมันครับพื้นนี่ เนื้อที่2ไร่ครับผม ผานตั้งใหม่แล้วครับไถดีกว่าเก่าอยู่ครับเบิ่งฮอยไถครับ แต่ว่ามันดึงมาซ้ายหลายบ่ได้ครับบัดนี้หนักรถ ผานมันสั่นครับผานโค้งผานอยากสั่นพุ่น คันเป็นผาน7นี่มาแต่งใส่5ใบน่าจะไถดีกว่าหลายเลยล่ะครับ โอ้แดดก็สุดยอดครับ นี่ครับเบิ่งฮอยไถครับ หนึ่งหันมาครับ MU49 ครับเขาเจ้าไถได้ 2-3 คลองนี่ครับ เล่นเปลี่ยนกันว่าสิถ่ายคลิป <laughs> แล้วเขาเจ้าไปขับ เจ้าของก็เล่นม่านถ่ายครับ สู้ดินดีอยู่ครับแต่งใหม่นะ ไถดีอยู่ครับ ได้การอยู่ดอก บรรยากาศครับ ป่ามันข้าง ฝั่งนี่เป็นป่าอ้อยครับผม ว่าสิแล่นน้ำแล่นบ่ไหวครับเมื่อคืนนี่กินเบียร์หลายครับโอ้เมา ค้าง อีกแปลงหนึ่งไปไถมาแล้วครับ6ไร่ เหลือพื้นนี่2ไร่ครับ ข้างล่างนี่สิเป็นนาครับ มีแต่นา แต่ว่านาก็เขาเจ้าก็ปลูกอ้อยหลายคือกันครับ อยู่นำกลางทุ่ง คันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ มันเป็นช่องน้องใหม่ครับ งบประมาณบ่ทันมีอิหยังเข้ามาครับ โทรศัพท์ก็ใช้ Oppo ข้างห้างแหล้วครับ มาถ่ายเอา ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ช่องน้องใหม่ ช่องน้อยๆ เพิ่งหัดเฮ็ดครับ ได้ประมาณเดือนกว่าๆ นี่ครับ รถก็แฮงดีอยู่เด้ครับ เขาเจ้าว่าแต่พวกคูโบต้าบ่ค่อยแฮง ผมว่าแฮงดีอยู่ครับ ขนาดรถผม 75 ผมว่าจะไปลองดันเบิ่งกับ 98 เดิมๆ เขาเจ้าอยู่ศูนย์อยู่ครับ รถบ้านเดียวกันนี่แหละครับ ว่าสิลองเอาอยู่กันเบิ่ง ห่าลางคนเขาเจ้าว่า 98 นี่สุดเลย แต่ว่าผมว่ายังบ่สุดดอกครับ คันบ่แต่งจักหน่อย เดี๋ยวผมสิลองเอาไปอยู่กันลองเบิ่งครับ ใจมันอยากสั่นอยู่เด้อครับ รถเดิมๆ แต่พวกนี้คันใส่โบกับคายดากค้ำนี่ใจมันยาวเติบอยู่เด้อครับ ตู้ดินเจ้าของบ่เบิด นี่ครับ เบิ่งฮอยไถเลย ไถกะสาดดีอยู่ครับบัด เสียอย่างเดียวครับ มันกินบ่เบิด บ่อยากเบิดล้อ คันดึงมาซ้ายหลายผัดเปเซเด้อครับ ยามไถ โค้งมันสั้นครับ มันต้องเอาโค้ง 7 นะครับ คันผู้ใดซื้อรถใหญ่วะครับ โค้ง 7 มาแต่งใส่ 5 ครับ โค้ง 6 มันนั่น ผมก็บ่ฮู้นะครับ ผมซื้อรถมาเขาเจ้าว่าแต่ 6 ใบ ว่าแต่โค้งส่ำกัน ซุมเซลส์ ผมเอาไปวัดเบิ่งกับรถบ้านเดียวกัน หาง 7 เขายาวกว่าครับ เขาไถเทื่อเดียว โอ้ย กินกว้างกว่านี้อีกครับ เซลส์เขาเจ้าก็มีแต่ขาย เขาเจ้าบ่ได้บอกว่าโค้งนั่นโค้งนี่ เขาเจ้าบ่วัดเบิ่งให้จักเทื่อ นี่ผมเอาตลับเมตรวัดเบิ่งหาง7กับหาง6หาง7เขาเจ้ายาวกว่าอยู่จักหน่อยครับ พอดีเบิดฮอยล้อนะครับ อันนี้คันไถพวกตออ้อยนี่ครับคันดึงซ้ายหลาย ดึงมากินเห็นเบิดฮอยล้อดึงมาทั้ง ขอบซ้ายหลายๆนี่อยากดึงรถอยู่เด้อครับ ไถบ่อยากดีครับ แต่ว่าคันไถดินอ่อนปกตินี่ กินทรายดินหยังนี่ก็ธรรมดาครับบ่มีปัญหาครับตั้งยังไงก็ตั้งได้ครับ บ่ค่อยเซครับ คันเจอตออ้อยนี่โอ้ยอมครับ แต่ว่าพวกคูโบต้านี่ดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าอยู่นำบ้านครับ ผมว่ามันจบเบิดทุกหน้างานนะครับรถผมว่าสิบ่ลงน้ำ พี่น้องเอิ้นไปก็ได้ไปไถให้คือเก่าครับลงตมโอ้ยว่าสิบ่ไปมันก็ไปได้คือเก่าครับ ว่าสิบ่ลงน้ำก็ได้ลงคือเก่าครับแต่ว่ามันก็ไปได้เบิดนำน้ำแต่ว่าคันพวก นิวฮอลแลนด์นี่หยังนี่ผมเห็นเขาเจ้าเอาไปไถนี่เขาเจ้าบ่กล้าลงน้ำเลยเด้อครับ พวกกัน TD90 นะครับพวก90แรง95จังซี้ครับ110เจ้าไถแต่นาแห้งครับ รถผมหม่นลงไปเบิด แต่ว่าคันบ่พี่น้องก็บ่ไปดอกครับ เอิ้นกันแล้วก็โอ้ก็สิท่าใหญ่สิว่าไปอีก พี่น้องซุมเขาเจ้ามีไร่อ้อยแต่ว่าเขาเจ้านาบ่หลายแหมครับเขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดนาเฮ็ดนาแค่2ไร่3ไร่ก็ได้ไปไถให้กัน ที่เหลือเขาเจ้าก็ไถปลูกอ้อยนะครับ โอ้กล้องฮ้อนแล้วครับ สิได้พอแค่นี้ก่อนล่ะคือครับ โทรศัพท์ <laughs> เทิงแดดเทิงอันนี้มันจะฮ้อนแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งต่อ EP หน้านะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกก่อนช่วงสิแล้วครับผมตัดบ่เป็นดอกโทรศัพท์ผมมันบ่ค่อยดีครับ ครับสวัสดีครับผม